เนี่ยมันเป็นใบโกงกางที่มันร่วงลงมาใบโกงกางมันเป็นพืชตระกูลถั่ว มันจะมีไนโตรเจนสูงพอมันย่อยสลายเนี่ย แล้วผิวดินมันจะมีความร่วนแล้วจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล ไปปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็จะงามดี เร่งใบเร่งลำต้นให้โตไว เนี่ยดินเนี่ยผิวดินจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น กองฟืนที่เขาเผาถ่านไว้ ถ่านก็มีประโยชน์ช่วยทำให้ เก็บกับความชื้นในชั้นดินนะ ป้องกันการเกิดเชื้อราในดิน แล้วเวลาเราใส่พวกจุลินทรีย์เนี่ยจุลินทรีย์มันจะมีฤทธิ์เป็นกรด แต่ถ่านเนี่ย เวลาเราไปใส่ในดินน่ะมันจะมีฤทธิ์เป็นด่างฉะนั้นมันก็จะปรับสมดุลให้ค่า pH อยู่ประมาณ 5 ไม่เกิน 7 ประมาณนี้ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กำลังดี เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพอเราดันโคกเนี่ย แทบไม่ต้องใช้ดินที่ไหนเลยใช้ดินตรงเนี้ย เอาไปปลูกต้นไม้ก็งามแล้วเนี่ย
ลุงเหนื่อยไหมลุง เหนื่อยไหมลุง เราก็ยังอยู่ที่เชียงรายอยู่นะคะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็มาเก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็มาขุดดินค่ะ ก็จะเพาะเมล็ดพริก แล้วก็มะเขือเทศหรือเมล็ดพันธุ์อื่นๆนะคะ ถ้าหาได้นะคะในระหว่างที่เราอยู่ที่นี่นะคะ ก็อีกไม่กี่วันก็จะต้องกลับบ้านที่ลาดกระบังแล้วค่ะ เรามารอติดตามนะคะว่าเราจะได้รับข่าวดีหรือเปล่าในเร็วๆนี้นะคะ <laughs> สัมภาษณ์หน่อย เป็นยังไงบ้างคะ กล้องอยู่นี่
สวัสดีครับ <laughs> เหนื่อยครับมาเที่ยวบ้านช่วงสงกรานต์แต่ว่าอากาศไม่ร้อนอากาศเย็นสบาย ก็ พยายามทำตามความฝันครับ ก็ยังไงก็ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคค่ะ ก็ เขาแรงเยอะเนาะเราก็ต้องอาศัยแรงเขานะคะ ดินนะคะ สารพัดสิ่งอย่าง